คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกันยายนนะของชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษมาดูกันว่าชาวเมษนะคะ กันยายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกลิงก์ Line Official ก็ดีหรือทัก Inbox มาได้ทุกช่องทางเลยมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ชาวเมษโอ้โห กันยายนเตรียมตัวเลยมีโชคมีลาภเข้ามาแน่นอนเป็นข่าวดีตั้งแต่ใบแรกนะดูเหมือนกับว่าคุณหยิบจับทำอะไรก็มีแต่ความโชคดีเข้ามาสู่ชีวิตตลอดเวลาจริงๆในเดือนกันยายน 2566 เรียกได้ว่าอาจจะเป็นเดือนของคุณจริงๆนะเป็นเดือนของคุณนะชาวเมษนะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพอาจจะต้องระวังเรื่องของภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้แค่นั้นเองแต่หลักๆคุณแข็งแรงอยู่แล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะต่อมาการเงินรายได้ทรัพย์สินเป็นอย่างไร เห็นไหมเป็นเดือนของคุณจริงๆกันยายนนะดูเหมือนว่าชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรมันก็มั่นคงไปหมดเลยในเรื่องของการเงินการเงินจะมาจากอสังหาริมทรัพย์ก็ดีนะหรือว่าคุณสามารถสร้างหลักสร้างฐานสร้างเงินได้ตลอดเวลามีเงินเข้าตลอดเวลามีความมั่นคงในชีวิตตลอดเวลานะต่อมาเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเป็นอย่างไรเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเนื่องจากว่า อาจจะมีคนรู้จักเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูดีๆคนที่ไว้ใจได้มีในขณะเดียวกันก็ต้องมีคนที่เขาเรียกว่าอาจจะไม่ได้จริงใจกับเรา 100% หรือเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดอะไรต่างๆให้กับเรา 100% เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะทำธุรกิจทำอะไรกับใครที่เป็นเพื่อนฝูงพี่น้องดูดีๆซะก่อนนะคะ ดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขา มีคนดีๆอยู่แต่ให้เลือกคบคนแค่นั้นเองนะต่อมาค่ะเรื่องของ บ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงของคุณโอ้โหเห็นไหม คุณสามารถสร้างหลักสร้างฐานได้ด้วยตัวเองมีโอกาสมีบ้านมีรถมีที่ดินมีทรัพย์สินด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณความสามารถของคุณจะทำให้คุณมั่นคงสุดๆไปเลยนะเก่งมากๆเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษนะในเดือนกันยายนเป็นเดือนของคุณจริงๆอะต่อมาค่ะในเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรัก ต้องบอกเลยนะลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นที่พึ่งที่พาได้ดีทีเดียวนะเขามีหลักมีฐานมีความมั่นคงและก็สามารถเป็นที่พึ่งได้นะหรือถ้าเกิดมีลูกหลานบริวารลูกน้องมีลูกน้องนะก็ต้องบอกว่าลูกน้องก็ดีสนับสนุนส่งเสริมทำให้คุณร่ำคุณรวยมีสิ่งดีๆเข้ามาเป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะแล้วก็คนรักก็จะเปย์สุดพลังจริงๆในเดือนกันยายน 2566 นี้นะมีโอกาสมีคนเข้ามาเปย์มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะลูกหลานบริวารค่อนข้างดีสนับสนุนช่วยเหลือดีทีเดียวนะต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคมีไหมมาดูกันปัญหาอุปสรรคโอ้โหต้องบอกเลยปัญหาอุปสรรคอาจจะเกิดจากความชิลเกินไปนะเนื่องจากอย่างที่บอกไปเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบโชคดีทุกสิ่งอย่างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการเสพติดหรือการยึดติดกับความโชคดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ยามขึ้นอย่าหลงแล้วกันแค่นั้นเองนะคะยามขึ้นอย่าหลงนะก็ตักตวงแล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วก็ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแค่นั้นเองนะต่อมาค่ะเรื่องของคู่เจาะลึกกันสักหน่อย ถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนนะคะอย่างที่บอกไปมีโอกาสมีคนมาเปย์ด้วยส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนโอกาสที่จะชัดเจนมีหรือไม่ก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องเลือกส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกช่วงนี้แฟนเปย์หนักมากนะแฟนเอาอกเอาใจดีมากอาจจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่อีกระดับหนึ่งอาจจะแต่งงานมีลูกมีครอบครัวหรือว่าเปิดเผยเปิดตัวเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ต่อมานะคะในเรื่องของ ความสำเร็จนะความสำเร็จโอ้โห ดูจากพลังงานสำเร็จแน่นอนคุณเป็นคนเก่งขยันเรียนรู้นะรักการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คุณตั้งใจที่จะศึกษาเรียนรู้ด้วยนะคะอ่ะในเรื่องของการงานกันสักหน่อยการงานเป็นอย่างไรการงานดูจากพลังงานต้องบอกว่าเป็น perfectionist เหมือนกันนะ เหมือนคุณมีความคาดหวังในเรื่องของการงานค่อนข้างมากนะคะจะไม่อยากให้จะผิดจะพลาดเลยสักเล็กสักน้อยแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าการงานของคุณดูมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วแหละเพียงแต่ว่าอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปชมตัวเองบ้างชื่นชมขอบคุณตัวเองบ้างนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองบ้างนะคะเพราะดูจากพลังงานแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการงานอาจจะมีอะไรบางอย่างไม่เป็นไปดังใจบ้างแต่มันเล็กๆน้อยๆนะอย่าไปโฟกัสมันโฟกัสสิ่งดีๆก็พอแล้วชื่นชมขอบคุณตัวเองเยอะๆนะคะพลังงานของคุณมันจะได้เป็นในทิศทางที่ดีนะต่อมาค่ะเรื่องของ การงานเจาะลึกกันอีกสักหน่อยนะ การงานดูจากพลังงานเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอคนหมู่มากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารนิดหนึ่งแต่คุณเป็นคนเก่งนะถึงจะเจอความท้าทายอะไรเอาอยู่จัดการได้หมดแล้วมันจะทำให้คุณโดดเด่นมากๆเลยนะคะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภเป็นอย่างไรมีโชคมีลาภไหมโอ้โห โชคลาภมีเลยจะมีคนมาหยิบมายื่นโชคลาภให้กับคุณนะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภอาจจะมาจากคนต่างเพศนะคนต่างเพศจะเอาโชคเอาลาภมาให้กับคุณหรือคุณเป็นคนที่มีโชคลาภในเรื่องของเพศตรงข้ามทำอะไรกับเพศตรงข้ามช่วงเวลานี้โอ้โหต้องบอกเลยมีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะสุดท้ายค่ะอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคอีกที่จะต้องระมัดระวัง ดูจากพลังงานต้องบอกว่าสิ่งที่จะเป็นความ ปัญหาอุปสรรคของคุณคือ ความใจร้อนนะคะหรือความประมาทเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะต้องระวังคือความประมาทของตัวคุณเองถ้าจะเสียหายก็เพราะความประมาทของตัวคุณเองนะหรือความใจร้อนของคุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีสติในทุกๆการทำทุกสิ่งอย่างแล้วมันจะดีต่อตัวคุณมากที่สุดเลยนะชาวลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษในเดือนกันยายน 2566 ต้องบอกว่าเป็นเดือนของคุณนะคะเพียงแต่ว่า ให้มีสติและอย่าประมาทแค่นั้นเองและ everything jingle bell จะเป็นของคุณนะโอเคและนี่คือคำทำนายของคุณในเดือนกันยายน 2566 นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย